โอ๊ต ปราโมทย์เผยข้อความถึงนายและใบเฟิร์นในฐานะพี่ชายคนหนึ่ง โอ๊ต ปราโมทย์ได้เผยข้อความที่ไลน์หานายณภัทรหลังรู้ข่าวเลิกใบเฟิร์น โดยโอ๊ตบอกว่าทักไปให้กำลังใจและถามว่าเหงาไหม ถ้าเหงาไปขับรถเล่นด้วยกัน กำลังใจมากมายยังคงถูกส่งไปหาอดีตคู่รักพระนางอย่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากที่ทั้งสองคนตัดสินใจร่วมกันถอยกลับไปเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง ฝ่ายหญิงบอกไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ยอมรับว่าเสียใจมาก โอ๊ต ปราโมทย์เผยข้อความที่ไลน์หานายณภัทรหลังรู้ข่าวเลิกกับใบเฟิร์น ล่าสุด โอ๊ต ปราโมทย์นักร้องรุ่นพี่คนสนิทกับนายก็ได้พูดถึงทั้งสองคนว่าตนรู้เรื่องราวพร้อมๆทุกคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย รู้พร้อมพี่นักข่าววันที่บวงสรวงทองประกายแสดก็มีไปงานต่อด้วยไม่ได้พูดคุยกัน กับนายก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้เจอกัน หลังจากที่ทราบข่าวแล้วก็มีไลน์ไปหาบ้างหนึ่งคือให้กำลังใจเหงาไหมถ้าเหงาออกมาขับรถเล่นกันไหมดึกๆพี่เสร็จงานแล้วขับรถเล่นกันได้นะก็คุยกันมีนัดกันอยู่บ้างเดี๋ยวไปขับรถเล่นกันส่วนกับใบเฟิร์นถ้าไม่ได้ร่วมงานกันก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วเสียดายเหมือนกันไม่ได้เมาเลยและเขาถ่ายเสร็จก่อนเลยไม่ได้อัปเดตพี่ๆเลยให้กำลังใจให้กับทุกคนอยู่แล้วคนเรามีความรักก็ชื่นชมยินดีเวลาเลิกกันทุกคนเจ็บปวดไม่มีใครเลิกแล้วยิ้มหรอกที่เขายิ้มอยู่เพราะเขาอาจจะแหลกสลายก็ได้ในฐานะที่เป็นพี่น้องร่วมวงการบันเทิงเราก็บางทีก็ไม่ต้องไปทวีตเขาออกนอกหน้าออกตาไม่ใช่คนแบบนั้นให้กำลังใจสู้ๆโทรหากันได้ตลอด บอกเลยว่าใบเฟิร์นและนายมีแต่คนรักและเอ็นดูมากๆนอกจากจะมีแฟนคลับแล้วยังมีเพื่อนพี่น้องในวงการที่คอยรักและ support และเป็นกำลังใจเป็นกำลังบวกให้ตลอดเลยล่ะค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ